รบกวนบราเดอร์ช่วยบอกความรู้สึกตอนนี้ให้เราฟังหน่อยว่าเดอร์เป็นไงบ้าง
โอ้โหตอนนี้ได้มี เขาเรียกว่าหลายประมาณล้านความคิดล้าน <laughs> ความรู้สึกนะครับที่อยู่ภายใต้จิตใจที่ ผมกำลังจะได้เป็นพระสงฆ์ในวันพรุ่งนี้ก็รู้สึก ทั้งดีใจแล้วก็รู้สึกกดดันในหลายๆแบบหลายๆความรู้สึกที่อยู่ภายในนะครับแต่ว่า ผมก็ได้เข้าเงียบนะการเตรียมตัวเป็นพระสงฆ์มาแล้วในช่วงหนึ่งก็คิดว่าเราก็มีความพร้อมส่วนหนึ่งแล้ววันนี้ก็กำลังจะเตรียมนะครับมีการซ้อมพิธีก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ฝากไว้กับพระเป็นเจ้านะครับให้เราได้ ให้ผมได้ตระหนักนะถึงกระแสเรียกที่ผ่านมาแล้วผมคิดว่าก็จะทำต่อไปให้ดีที่สุดครับ
สอบถามความรู้สึกของบราเดอร์หน่อยค่ะถึงแบบจะเป็นพระสงฆ์พรุ่งนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยบราเดอร์เป็นไงบ้างคะ
ครับก็ รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเข้ารับพิธีบวชพระสงฆ์แล้ว บวชเป็นพระสงฆ์แล้วนะครับแน่นอนก็มีการเตรียมหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับนอกจากการเตรียมภายนอกแล้วการเตรียมภายใน ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับแล้ว ก็แน่นอนรู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็อาจจะประหม่าด้วยแต่ว่า ก็ขอสวดขอพระให้ทุกอย่างนั้นจะได้ผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะครับเพื่อเราจะได้เข้ารับหน้าที่ นี้ได้อย่างเหมาะสม ที่สุดเพื่อจะได้ทำหน้าที่ของเราต่อไปในวันข้างหน้าก็ฝากไว้ในคำภาวนาของพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับฝากพวกเราสองคนไว้ในคำภาวนาด้วยเช่นกันครับขอบคุณครับ
เหมือนอย่างที่พระสันตะปาปาฟรังซิส ได้กล่าวกับพระสงฆ์ที่พระองค์ท่านได้ทำพิธีบวชให้ว่า พระสงฆ์คือผู้อภิบาล ไม่ใช่พนักงาน ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ พระสงฆ์คือคนกลางระหว่างพระเจ้ากับเพื่อนมนุษย์ เหมือนพระคริสตเจ้า และไม่ใช่เพียงแค่นายหน้า เพราะพระสงฆ์ทำภารกิจยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้า ทำทั้งหมดเพื่อพระเจ้า เพราะเห็นแก่ความรักต่อพระองค์ ทำด้วยสำนึกว่า เป็นการตอบแทนความรักยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงมีต่อตัวเราผู้เป็นพระสงฆ์ และทำเพื่อพระเจ้าในพี่น้องเพื่อนมนุษย์ทุกคน ผู้เป็นบุคคลเป้าหมายแห่งการประกาศข่าวดีของเรา ดังนั้นไม่มีที่ในดวงใจของพระสงฆ์เหลือเผื่อไว้เพื่อตัวของตัวเองเลย ลูกสัญญาจะเคารพเชื่อฟังเราและผู้สืบตำแหน่งต่อจากเราหรือ
ลูกขอสัญญาครับ
ขอพระเจ้าผู้ได้ทรงเริ่มกิจการดีในตัวลูกแล้วได้โปรดให้กิจการดีนั้นสำเร็จลุล่วงไปเถิด
ข้าได้ยินเสียงบางคนเรียกนามของข้าอยู่ พระองค์เป็นผู้เรียกข้าและทรงประสงค์ ให้รับน้ำพระทัยและวางใจพระองค์เพราะทรงมั่นคงในสัญญา ข้าเป็นแต่เพียงผู้รับใช้ขององค์พระเจ้า สิ่งที่ท่านกล่าวจงเป็นไปตามวาจา ทรงยก ผู้ต่ำต้อยให้มีเกียรติขึ้นมา หัตถาพระโอบอุ้มไว้ ข้าอยู่ ตรงนี้กำลังฟังเสียงพระองค์ขอโปรดทรง บอกข้าเถิดว่าข้าต้องทำสิ่งใดจะผ่านพายุ ภูเขา ข้ามท้องทะเลกว้างใหญ่ เมื่อมีพระองค์ทรงอยู่ไม่ไกลจะพร้อมทำตามพระทัยทุกเวลา องค์พระจิตเจ้าพระองค์ประทับอยู่เหนือข้าเพื่อให้นำพาข่าวดีแก่คนยากไร้ รักษา ผู้ชอกช้ำ โอบกอดผู้ท้อใจ ฉันผู้รับใช้ของพระเจ้า ตั้งแต่ในครรภ์ พระองค์ทรงปั้นข้าขึ้นมา ทรงรู้จักข้าเตรียมมาเพื่อแผนการนี้ ประกาศความรอดพ้น ให้ทุกคนทุกที่เป็นปีแห่งความโปรดปราน ข้าอยู่ตรงนี้กำลังฟังเสียงพระองค์ขอโปรดทรง บอกข้าเถิดว่าข้าต้องทำสิ่งใดจะผ่านพายุ ภู เขา ข้ามท้องทะเลกว้างใหญ่ เมื่อมีพระองค์ทรงอยู่ไม่ไกลจะพร้อมทำตามพระทัยทุกเวลา
ข้าอยู่ตรงนี้กำลังฟังเสียงพระองค์ ขอโปรดทรงตอบข้าเถิด ว่าข้าควรทำสิ่งใด จะผ่านพายุ หุบเขา ข้ามท้องทะเลกว้างใหญ่ เมื่อมีพระองค์ทรงอยู่ใกล้ๆจะพร้อมทำตามพระทัย ทุกเวลา นี่เป็น ท่อนหนึ่ง ของเพลง ข้าอยู่ตรงนี้ เนื้อความท่อนนี้เป็นข้อความที่เราใช้ และได้ฟังและไตร่ตรองถึงกระแสเรียกของเรา และโดยเฉพาะใน โอกาสพิธีบวชของเราทั้งสองในวันนี้ด้วย เป็นบทสรุปความรู้สึกภายในใจของเราอย่างแท้จริง เพราะเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงเรียกทรงเลือกทรงนำทางและเป็นเราที่ฟังเสียงตอบรับและเดินตามเสียงน้ำพระทัยของพระองค์ แม้ว่าหลายครั้งในชีวิตจะพบอุปสรรคขวากหนามมากมายตามหนทางสายนี้ ดั่งพายุที่โหมกระหน่ำ ดั่งหุบเขาอันสูงชันที่ต้องปีนป่าย แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ทำให้เราละทิ้งความมุ่งมั่น บากบั่นจนกระทั่งถึงจุดหมาย หรืออาจกล่าวเป็นวลี ที่วัยรุ่นเขาว่า เกือบจะหลับแต่กลับมาได้ เราจึงขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักและพระเมตตาอันยิ่งใหญ่หาที่สุดมิได้ของพระองค์ที่ทำให้เราสามารถตอบรับพระสุรเสียงของพระองค์อย่างมั่นใจว่า ข้าอยู่ตรงนี้
วันนี้พวกเราทุกคนดีใจ เพราะเรามีผู้อภิบาลที่ดีเพิ่มขึ้น เพื่อรับใช้พี่น้องทุกคน เป็นองค์พระเป็นเจ้าพระองค์เองที่ทรงโปรดประทานผู้อภิบาลให้แก่พระศาสนจักร ดังนั้น จึงขอพี่น้องทุกท่านได้ต้อนรับผู้อภิบาลใหม่นี้ และให้ความร่วมมือ รวมทั้งน้อมรับแบบอย่างที่ท่านจะมอบให้ รับฟังในสิ่งที่ท่านจะสอน ร่วมงานในพันธกิจของพระศาสนจักรที่ท่านจะนำพา บรรดาคุณพ่อคุณแม่ของพระสงฆ์ใหม่ก็คงจะดีใจและสุขใจมากเป็นพิเศษ ที่พวกท่านได้ให้กำเนิด ได้อบรมบ่มเพาะชีวิตความเชื่อได้เป็นแบบอย่างในวัดปฏิบัติชีวิตคริสตชนแก่ลูกทั้งสอง และได้มอบถวายพวกเขาให้แก่พระเจ้า ความสุขที่เปี่ยมล้นในจิตใจของผู้ที่เป็นพ่อแม่พระสงฆ์ใหม่วันนี้ ก็มาจากการสละพลีการมอบถวายแด่พระเจ้านี่เอง จงให้ แล้วท่านจะได้รับ พวกเขาเป็นของพระเจ้าแล้ว เพื่อรับใช้พระเจ้าและพระศาสนจักร ดังนั้นในนามของพระศาสนจักรแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของพระสงฆ์ใหม่ทั้งสอง ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานพระพรเปี่ยมล้นแก่คุณพ่อคุณแม่และพระสงฆ์ใหม่ทั้งสองเสมอไป
ข้าอยู่ตรงนี้กำลังฟังเสียงพระองค์ขอโปรดทรง บอกข้าเถิดว่าข้าต้องทำสิ่งใดจะผ่านพายุ ภูเขา ข้ามท้องทะเลกว้างใหญ่ เมื่อมีพระองค์อยู่ใกล้ๆจะพร้อมทำตามพระทัย ทุกเวลา